วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมเติมถูกกว่าในเกม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้จะ สามพัน แล้วนะทุกคน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกองกลางที่ผมคัดสรรมาแล้วแหละว่าน่าใช้นะครับ สำหรับกองกลางเนี่ยผมจะเอามาอย่างละสองตำแหน่ง จะมีทั้งหมด ซี เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม หนึ่ง CM หนึ่ง แล้วก็ RM หนึ่ง แล้วก็ CDM หนึ่ง นะครับ ตำแหน่งกองกลางจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ตำแหน่งอย่างละ สองตัว สองตัวก็คือตำแหน่งหนึ่งจะมีอยู่สองตัวนะครับที่ผม เอามาให้ทุกคนเลือกนะครับ ในงบประมาณที่ ไม่แพงมาก แต่ก็น่าจะ มาลองใช้อยู่นะครับ โอเคมาที่ตัวแรกครับมูเซล่ามูเซล่าผมขอใช้เป็นร่าง ที โอ ที เอส นะครับ เป็นตัวที่ ถือว่าผมชอบตัวหนึ่งอะที่มูเซล่าเนี่ยผมถือว่าผมชอบเลยนะ skill boost คือการส่งลูกใกล้นะครับ แล้วก็ขวาห้าซ้ายสี่นะครับ มีทั้งหมดเก้าหลอด แล้วก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า เอ็ม ก็คือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านนะครับ ก็ในตลาดก็ เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ก็น่าใช้อยู่นะครับสำหรับผมนะ ยังน่าใช้อยู่นะครับ เลยเอามาให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบ ก็สามารถซื้อไปเล่นตามได้นะครับ โอเค มาดูไส้ในนะครับอ่าตัวนี้จะเป็น speed ต้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ speed ปลาย หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้จะเด่น เด่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการทำการทำประตูที่เด่นชัดมากเลยครับ ก็คือการทำประตู หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็พลังการยิง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ ยิงลูกไกลได้ดี การควบคุมควบคุมตำแหน่งก็ดีนะครับ การส่งลูกใกล้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นเน้นไปการเลี้ยงลูกได้รวดเร็ว แล้วก็การครองบอลได้ดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งอ่ะ ที่อ่าไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าใช้ เป็นตัวที่คล่องเลยไปกับบอลได้ดีนะครับ ผมขอแนะนำเป็น มูเซล่าในร่างนี้เลยนะ มาดู คุณสมบัติตัวนี้ไม่มีนะครับดูดูคุณสมบัติตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะ บุกกับรับเนี่ยจะเป็นกลางทั้งหมดเลยนะครับสองอย่างนะครับ ส่วน ถ้า skill กำหนดท่า skill แล้วก็คือรูเรตนะครับ การฉลองแล้วก็โค้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่ามูเซล่านะ ไม่มีอะไรมากก็ ตัวนี้สรุปเลยก็คือตัวนี้เป็นการ ไปกับบอลได้ดี แล้วก็การเปิดก็แม่นนะ ก็ยิงเอาไว้ใช้แบบ เวลาแบบ เล่น ซี เอ เอ็ม ตัวเดียวน่าจะโดดเด่นเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวที่คน ค่อนข้างที่จะฮิตเลยสำหรับอ่า ริคาโดกาก้านะครับ ค่อนข้างที่จะไม่มีคนขายเลยนะ เป็นตัวที่ สุดยอด ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ขวา ห้า ซ้าย สี่ ครับ ก็ ห้า ดาว หกสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ส่วน skill boost ก็คือการยิงลูกไกล ตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือการยิงลูกไกลที่ดี การทำประตูดี แล้วก็พลังการยิงที่ดีนะครับ ตัวนี้มีทั้งความเร็วด้วยนะ การเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็แล้วก็ speed ปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ มีการส่งลูกใกล้ การเปิดบอลอะไรแบบนี้ ครบเครื่องไปหมดนะครับ แล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับ ผมขอบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ครบเครื่องมากนะครับสำหรับกาก้านะสำหรับตัวนี้นะ เป็นร่างที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ ถ้าครบเครื่องกว่านี้ก็คงเป็นร่างของ ราคาพัน เอ็ม อ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ราคางบน้อยไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนบุกกับรับเนี่ยจะเป็นบุกเนี่ยจะเป็นสูงนะครับ ส่วนรับจะเป็นกลางนะ มาดูคุณสมบัติเลยนะครับ คุณสมบัติอันนี้ผมไม่อยากค่อยให้อยากให้มันมีสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือ คุณสมบัติ บาดเจ็บง่ายนะครับ แล้วก็ เนี่ยที่ผมไม่อยากให้มีเลยคือคุณสมบัติบาดเจ็บง่ายนะครับ เพราะว่านักเตะมันจะจะแบบ ยังไงแหละ มันก็ไม่เออ มันก็แปลกๆหน่อยนะ แล้วก็คุณสมบัติยิงปั่นโค้ง คุณสมบัติเหนือชั้น playmaker อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า ครบเครื่อง จบในที่เดียวเลยสำหรับกาก้านะครับ ผมขอแนะนำเป็นกาก้าในร่างนี้นะสำหรับใครที่งบพอประมาณนะครับผม โอเค ตัวต่อไปครับ ขอโยกไปที่ตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ ก็คือ สตอคอฟ นะครับ สตอคอฟ ตัวนี้ อ่าผมบอกเลยว่าถ้าเปิดบอลอ่าใช้เปิดโมงเนี่ย เป็นสตอคอฟเนี่ยก็ถือว่า อ่า ดีเลยนะครับ ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายนะห้า เท้าขวาสี่นะครับ แล้วก็ skill boost คือการเลี้ยงลูกลูกนะครับ ตัวนี้มีทั้งความเร็วนะครับ มีความเร็วสามารถแบบ วิ่งฉีกแบบ หลุดได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ การทำประตูดี แล้วก็การเปิดบอลเนี่ยเห็นไหมการเปิดบอลการส่งลูกไกลนะครับ ก็ดีพอสมควรเลยนะครับ ความแข็งแกร่งก็มีความก้าวร้าวมีนะครับ ไปกับบอลได้ดี ไปกับบอลได้ดีทุกอย่างเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับ อ่า ไส้ในมันนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับ ก็สามารถ stop แล้วก็ดูนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากไปเปิดในเข้าเกมดูก็สามารถเปิด ในช่องผมได้นะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันบ้างนะครับ การบุกการรับเนี่ยก็คือกลางทั้งสองอันนะครับ มามาดูคุณสมบัติมีสามอย่างก็คือฟรีคิกทรงพลังฟรีคิกดีนะครับ แล้วก็คุณสมบัติแก้เกมกับดักล้ำหน้าก็คือ เช็คล้ำหน้าได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็คุณสมบัติเห็นแก่ตัวไปกับบอลคนเดียวนะครับหรือเลี้ยงคนเดียวไปแบบนี้นะครับผมสำหรับสตอยคอฟนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคมาดูตัวต่อไปนะครับที่ผมเพิ่งขายออกไปเมื่อช่วง หลายวันก่อนมานี้นะครับก็คือโคมองโคมองครับผมได้ลองใช้กับตัวแล้วค่อนข้างที่จะ ดีนะไปกับบอลได้ดีนะครับมีความเร็วสามารถเปิดบอลด้วยเท้าซ้ายได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมากมายนะ ก็ตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับโคมองมัน เร็วอยู่แล้วเร็วอยู่แล้วก็ยิงยิงค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีการมองเส้นโค้งอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ความแข็งแกร่งก็โอเคมาดูคุณสมบัตินะครับก็คือบาดเจ็บง่ายแล้วก็คุณสมบัติเลี้ยงลูกเร็วนะครับส่วนบุกกับรับเนี่ยจะเป็นกลางทั้งสองอันเลยนะครับสำหรับ โคมองเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วผมก็ไม่ได้ จะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับสำหรับโคมองนะ อ่ะก็จะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมประมาณนี้นะสำหรับโคมองก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ทุยถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถ stop stop แล้วก็เลื่อนดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนดูแล้วก็ค่อย stop เอานะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับโคมอง ตัวต่อไปนะครับโยกมาที่ CM อย่างรวดเร็วนะครับจะเป็นสองตัวที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับสำหรับ สาย CM นะครับโอเคตัวต่อตัวนี้นะครับผมขอใช้เป็นเบอร์ริงแฮมในร่าง ที โอ ที เอส นะครับผมตัวนี้มีหลอดเยอะมากนะครับตัวนี้ก็ถนัดทั้งสองเท้าด้วยนะ อ่ามีความ speed ต้นเนี่ยดีนะแต่ว่า speed ปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีอะไรการจบสกอร์ก็ดีอยู่พอประมาณไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับมีจุดเด่นก็คือการยิงไกล ไปกับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเน้นไปทางรับมากกว่านะก็คือการ tackle แบบยืนการประกบตัวการ slide tackle แบบยืนพวกเนี้ยมันจะ สูงมากเลยนะสมดุลพวกเนี้ยแล้วก็ความแข็งแกร่งการกระโดดการหมุนการความก้าวร้าวอะไรพวกนี้นะครับดูครับ ที่มันให้มาแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเกมรุกสูงแล้วก็เกมรับสูงเหมือนกันนะครับก็สามารถทั้งขึ้นลงสุดลงสุด ขึ้นสุดลงสุดได้อย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับเบอร์ริงแฮมในร่าง ที โอ ที เอส นะครับคุณสมบัติเน้น tackle แล้วก็คุณสมบัติเป็นผู้นำนะครับสำหรับ เบอร์ริงแฮมย้ายไปเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill boost ก็คือการส่งลูกไกลนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ จูด เบลลิงแฮม โอเคครับตัวต่อไปครับ ที่ทุกคนชอบกันเหลือเกินนะใช้กัน เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วสำหรับกุลริดรุดกุลริดนะครับก็ขวาห้าซ้ายห้าถนัดทั้งสองเท้านะครับคุณสมบัติ skill boost ก็คือการส่งลูกไกลนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับแต่มูลค่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม ถ้วนๆไม่ใช่ หนึ่งร้อย เอ็ม ถ้วนๆนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม ประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้มีความเร็ว การเล่นความเร็วดีนะครับความเร็วในการวิ่งโอเคจบสกอร์ได้ดีสำหรับตัวนี้นะครับการส่งลูกใกล้การส่งลูกไกลแม่นยำมากแล้วก็การมองการเปิดบอลเนี่ย ผมเจอในตัวแล้วค่อนข้างที่จะเจอกุลลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรง รับดีลุกดีสำหรับกุลลิตนะครับยิงดีด้วยแล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับเปิดบอลได้แม่นยำแล้วก็แทง ทะลุช่องในบางลูกเนี่ยก็ถือว่าทำได้สุดยอดนะครับผมมาดูคุณสมบัติ คุณสมบัติเนี่ยมาดู อ่าคุณคุณ ความขยันในเกมบุกกับเกมรับบ้างนะครับก็จะเป็นสูงทั้งสองอันเลยนะครับทั้งขึ้นสุดลงสุดเช่นเคยครับเป็นตัวที่หนา แล้วก็คุณสมบัติร่างกายแข็งแรงเลี้ยงลูกเร็วแล้วก็ playmaker แล้วก็ โหม่งลูกทรงพลังนะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับสำหรับ รุดกุลิตนะครับในร่าง ที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยมันก็สุดสุดยอดทุกตัวนะครับโอเคตัวต่อไปเราโยกมาที่ RM เลยครับจะเป็น RM สองตัวนี้ทุกคนน่าจะโอเคนะสำหรับที่ผมเอามานะ RM ตัวนี้จะเป็น อ่าการาบี้นะครับ การาบี้ของอ่า เอฟ ซี Bayern นะครับก็ skill boost ก็เป็นการโต้กลับนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีความเร็วแล้วก็การยิงประตูที่ดีแล้วก็การเปิดบอลค่อนข้างที่จะ ถ้าเอาไป สายเปิดโหม่งก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับตัวนี้ ไปกับบอลได้ดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าเลือกการโหม่งเนี่ยไม่แนะนำเอาไปเปิดโหม่งนะ เอาไปไปโหม่งเองอ่ะไม่ไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันน้อยมากเลยนะครับ โอเคสำหรับใครได้ดูไม่ทันนะครับก็สามารถ stop เหมือนเดิมนะครับก็ดูดูเป็นคร่าวๆนะครับส่วนเกมบุกกับรับเนี่ยจะเป็นสูงกับกลางนะครับ แล้วก็คุณสมบัติบาดเจ็บง่ายคุณสมบัติเหนือชั้นแล้วก็คุณสมบัติยิงประตูจากที่ไกลได้ดีนะครับสำหรับการานาบี้นะครับโอเคมาดูตัวต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับก็คือแบ็คแฮมนะครับ ดาวิดแบ็คแฮมที่ หลายๆคนชอบนะครับที่ผมหลายๆคนแนะนำผมมาให้ใช้แบ็คแฮมนะแต่ผมเงินไม่ถึงผมยังไม่สามารถไปเล่นแบ็คแฮมได้นะครับก็คือ skill boost คือการโต้กลับนะครับเป็นโต้กลับได้ดีที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละ ของ RM นะแล้วก็ตัวนี้ speed ต้น speed ปลายก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็การทำประตูดีแล้วพลังการยิงค่อนข้างที่จะยิงลูกได้ดีเลยนะครับยิงไกลได้ดีเปิดบอลเนี่ยไม่ต้องถามถึงครับตัวนี้เป็นเป็นตัวที่เปิดบอลแม่นมากๆนะครับจุดเด่นฟรีคิกเหมือนเดิมเส้นโค้งแล้วก็ไปกับบอลได้ดี อ่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็การ slide tackle การ tackle แบบยืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วมีความก้าวร้าวด้วยนะครับสำหรับแบ็คแฮมตัวนี้นะแล้วก็บุกกับรับเป็นกลางทั้งสองอันนะครับคุณสมบัติมีทั้งหมดหกอย่างก็คือคุณสมบัติพยายามเตะลูกขวางสนามหรือการเปลี่ยนแกนนะครับแล้วก็คุณสมบัติยิงปั่นโค้ง คุณสมบัติยิงลูกไกลแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลเออส่งลูกไกลจาก ส่งลูกไกลแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็คุณสมบัติ playmaker ยิงไซก้อยโอ้โหคุณสมบัติเยอะมากเลยนะครับเป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมนะครับโอเคนะครับสำหรับมาเข้า สู่เส้นทางสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ CDM ที่ทุกคนคิดว่า น่าจะจับมาลองใช้กันนะครับสำหรับใครเล่นแผน CAM นะครับ ตัวตัวนี้ครับเป็นคิมมิดนะครับคิมมิดขวาห้าซ้ายสี่นะครับ ก็ความเร็วไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับการเล่นความเร็วก็ใช้ได้อยู่แล้วก็ส่งลูกไกลส่งลูกใกล้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็การเลี้ยงลูกการควบคุมบอลความว่องไวปฏิกิริยาถือว่าใช้ได้นะครับส่วนมาก ตัวนี้จะเป็นเน้นไปทางรับมากกว่านะครับสำหรับคิมมิดนะครับผมจะเน้นไปการตั้งรับแล้วก็สวนกลับนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติบุก เอ้ยบุกกับรับเนี่ยจะเป็นสูงทั้งหมดนะครับแล้วก็คุณสมบัติเป็นความเป็นผู้นำแล้วก็ส่งลูกไกลแล้วก็ playmaker นะครับ มาตัวต่อไปครับก็คือวิเอรา แพ็กติกวิเอรานะครับก็ขวาห้าซ้ายสาม ตัวนี้มีความเร็วนะเป็น CDM ที่มีความเร็วนะครับแล้วก็การทำประตู ก็มีเช่นกันครับ แต่ว่าลูกจุดโทษมันกับลูกวอลเล่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับการ ส่งลูกไกลส่งลูกใกล้เนี่ยโอ้โหถือว่าใช้ได้นะการมองการเปิดบอลอย่างเงี้ยการแต่ว่าการเปิดบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับการเลี้ยงลูกการควบคุมบอลความว่องไวแล้วก็ปฏิกิริยาแล้วส่วนมากจะเป็นการตั้งรับทั้งหมดนะครับความแข็งแกร่งอย่างนี้ความก้าวร้าวโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ส่วนความขยันในเกมบุกกับ รับนะครับก็จะเป็นกลางกับสูงนะครับก็เป็นตั้งรับซะส่วนมากนะครับคุณสมบัติ มีทั้งหมดสองอย่างก็คือความเป็นผู้นำแล้วก็โหม่งลูกทรงพลังนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึง สามพัน subscribe นะครับถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรดีๆสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้ผมริ้นรัวมากเลยผมจะเป็นแรปเปอร์แล้วทุกคนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวถ้าครบสามพัน สามพัน subscribe เดี๋ยวผมมา stream ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ